กลิ่นมันคือใช่เลยว่ะ มูนสโตนเนี่ย <laughs> กระเทียมเจียว พี่เขียวกำลังเจียวกระเทียมมหาศาลมากอยู่ในครัวเมื่อเช้าน้ำหนักลงแล้วนะครับแปดสิบสี่แล้ววะจะหมดเลขสี่แล้วมันเป็นช่วงสองกิโลที่เร็วมากเลยทำอะไรผิดวะเนี่ยจะบอกว่าช่วงเก้าสิบลงช้าเพราะตันครีเอทีนเหรอก็ดูมีมูลนิดหน่อยแต่ที่จับสังเกตมาได้เลยนะแม่ปลาเผาเว้ยมีนัยยะไหมมีนัยยะเป็นสำคัญนะตีคร่าวๆทุกมื้อทุกวันเนี่ยเรากินไก่หนึ่งตอนเย็นเรากินไก่นับสองบวกปลาอีกประมาณหนึ่งในสามของตัวตัวใหญ่ๆอ่ะแล้วตอนกลางคืนเรากินปลาหนึ่งในสามของตัวอีกยิ่งช่วงหลังๆอ่ะกินจนหมดกินจนหมดกินจนหมดอ่ะคือปลามันไม่ใช่ไม่ดีแต่บางครั้งบางทีหลายๆทีกูสั่งมาทั้งตัวเนี่ยมีกูคนเดียวกูพยายามกินให้ได้เยอะสุดมันเลยกลายเป็นว่าช่วงนั้นอ่ะกูอาจจะกินแบบพอดีเกินไปไง มันเลยลงช้าพอเปลี่ยนปลาเป็นกุ้งสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเลยก็คือมื้อเช้าเรากินไก่หนึ่งมื้อเย็นเรากินกุ้งประมาณสองร้อยกว่ากรัมคือกุ้งกล่องหนึ่งเนี่ยมันสามร้อยกรัมผัดเสร็จแล้วเนี่ยพี่จะจะเหลือไว้ตอนหนึ่งเอาไปกินอีกยกกับโจ๊กตอนกลางคืนฉะนั้นมันมีแค่นี้มันเหมือนมีแค่สองครึ่งจากเดิมเนี่ยมีสี่ไก่ไก่ปลาปลาแล้วกูก็ตันครีเอทีนก็ส่วนหนึ่งเพราะว่าเริ่มกินครีเอทีนตอนประมาณสักเก้าสิบประมาณนี้แต่ตอนเนี้ยลงมากูคนลดยังงงย้ำเหมือนเดิมนะครับทุกครั้งที่พูดเรื่องน้ำหนักย้อนแย้งมากเลยกูมานั่งคุยเรื่องน้ำหนักแล้วกูก็จะบอกว่าไม่ต้องมาสนใจน้ำหนักคือสนใจน้ำหนักเป็นเรื่องรองรองแล้วกันมันมีเรื่องอื่นให้สนใจมากกว่านั้นเยอะซึ่งกูสนใจเรื่องอื่นมาเยอะแล้วตลอดเวลาแค่เวลาเราพูดกันกูเอาเรื่องรองรองยกขึ้นมาพูดมันจะได้เห็นภาพชัดเท่านั้นเองกินข้าวไก่ copy paste อืม อร่อย
ไม่ได้เห็นมุมนี้กันมานานครับ อิสระกับกล่องของเขา มันก็ไม่ใช่กล่องของเขาหรอก มันเป็นกล่องของน้องภูมิ ฮิฮิฮิ เออสวัสดีครับพี่อิสระขอโทษที่ส่งมาช้าครับ โอ้โห แค่ส่งมาให้ก็ดีใจแล้วไม่ต้องขอโทษที่ส่งมาช้า หวังว่าจะมีประโยชน์กับพี่อิดและน้องภูมินะครับ จากคุณนาย ขอบคุณมากเลยนะนาย น้องภูมิจะต้องชอบแน่ๆเลย ไปทำงานดีกว่า
ฮึดจ้าโอ้โหเวลาลงนี่ perfect squat นะ หลังเนี่ยตรงเดา ยัง save หลังเหมือนเดิมครับ วันนี้วันหลังครับ ไปเซตสามท่าเก่ง
แล้ว ชัดชอย กลับมาแล้วนะชัดชอย สบายเชีย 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 ไอโชค
มันไม่กล้าลงมา
ไอโชค ไอโชคทำไมโดนชดใช้ตีอ่ะ เดี๋ยวทำหน้าเดี๋ยวทำหน้าไอโชค โชค
เออ
เก็บเงินลงทุนเท่าไหร่นะ
ลงทุนไปโอ้โห
หกล้าน
หกล้านกว่าบาทอ่ะไก่ออฟฟิศเนี้ยแล้วทำมาสามปีแล้วอ่ะกูได้รถโค้งโค้งโง่ๆนั่นน่ะอันนึงอ่ะ เฮ้ยบริษัทนี้ เนี่ยแล้วมันก็ต้องเป็นกูตลอดเลย มันเออคนอื่นมันก็มี
ไม่ได้ไงลุกมันไม่ให้ไง
มันเป็นไอ้จุ้ยเป็นอะไรก็ไปสลับกันสิของมึงก็ได้ของมึงอ่ะ
ของกูต้องทางศาสนาเดียวใช่
อ๋อเป็นเป็นจากนั้นไอ้ของกูถ้าเป็นอะไรของกูที่กูเห็นไม่รอดตรงอื่นแหละไม่โจรก็ยาก็ไปติดคุกอะไร เฮ้ยเกิดมาภายใต้เลิกดวงดาวเหี้ยอะไรวะ
เออ
เลือกลงคุก
วันก่อนไปกดตังค์
เออ
ไปงานแต่งเพื่อนแล้วกลับมาแล้วแบบผมร้อนไงผมเวลาผมกินแล้วฮีทอ่ะผมร้อนผมก็ถอดเสื้อนั่งอยู่ที่ร้านข้าวต้มแล้วฝั่งตรงข้ามเป็นธนาคารกสิกรผมก็ข้ามไปกดตังค์แต่ถอดเสื้อไปไงพอกดตังค์เสร็จปุ๊บกลับมาตำรวจลงมาแม่งขอค้นตัวช็อตเลยทีนี้แล้วเพื่อนกูยืนกันฝั่งตรงข้ามอ่ะเป็นฝูงเลยก็ยืนฮากันคิกคักคิกคักกูก็อ่ะแม่งก็ตรวจตรวจตรวจเพื่อนกูเหมือนช่วงนี้เขาไอ้กัญชาเสรีไงเขามีเป็นแบบเป็นสูตรของเขาเป็นพันลำอะไรมาแบบชั้นดีอ่ะมันเสือกให้กูมามันอยู่ในกระเป๋าเนี่ย
เออ
ตำรวจแม่งหยิบมาเจอปุ๊บกูก็อุ้ยหน้ากูเสียเลยกูอุ้ยชิบหายโดนแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยอ๋อไม่ต้องตกใจถูกกฎหมายแล้วแม่งพูดกูเงี้ยกูว่าเออพอกูมานั่งคิดดีเออไอ้เหี้ยมันก็ถูกนี่หว่าเหวอไอ้เหี้ยอะไรวะแต่แบบเราชินไงเมื่อก่อนถ้าเรามีพันลำตำรวจเจอนี่คือเราจบเลยนะ
เออ
อะไรอย่างนั้น
สรุปก็ไม่เกิดอะไรขึ้น
ก็ไม่เกิดอะไรมันก็กูไม่มีอะไรอยู่แล้วสักพักนึงกูเดินกลับไปถามเพื่อนเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งโดนมันบอกเหี้ยไม่ใช่มึงมันมากับแฟนไอ้เหี้ยแฟนมันจะไปกดตังค์มันตรวจแอคหญิงเพื่อนกูบอกว่างี้แต่ว่าโอเคโอเค
ไม่หรอก ไม่ได้ตรวจแอคหญิงหรอก
กูไม่รู้แต่มันก็คือแบบ
ทรงมันได้
มันก็ถามกูเลยถอดเสื้อทำไมเราจะผมร้อนครับเออเราถอดเสื้อข้างนอกเราผิดกฎหมายป่าวะ
ไม่ไม่
ที่เราแค่ถอดเสื้อเราไม่ถอดกางเกงอ่ะ
ถ้าถอดกางเกงก็อนาจาร
อืม
ได้
ถอดเสื้อมันร้อนนะกูเห็นกรรมกรอะไรเขาก็ถอดเสื้อทำงานกันไหมวะแต่ก็นั่นแหละจริงก็ไม่ควรถอด
จริงเอ้ย
อืม
รู้สึกไงในฐานะแฟนแมนยู
ใจหนึ่งก็ดีใจใจหนึ่งก็ไม่น่าเลย ไม่น่ารวมตัว
ไม่น่าหลวมตัวเลย
เหมือนเขาไม่น่ารวมตัวใส่เสื้อนี้ไง
อ๋อเหรอ
อืม
เฮ้ยไปว่างั้นได้ไง
อ่ะก็ถ้า
คนมันเชียร์ก็เหมือนมึงยังเชียร์อยู่
ก็จริงแหละแต่ถ้าเขาแบบเออใส่เพื่อถ่ายเฉยๆอะไรเงี้ยก็ไม่น่ารวมตัวน่าจะเลือกทีมอื่นอะไรเงี้ยแต่ถ้าเชียร์ก็ดี
ทำไมแฟนแมนยูพูดอย่างนี้วะมึงเป็นแฟนแมนยูจริงปะเนี่ย
เป็นแฟนจริงดิแต่ถ้ามันถ้าถ้าแบบเขาแบบเชียร์อยู่แล้วก็ยินดีเรายินดีด้วยที่เป็นแฟนแมนยูเหมือนกันไงอย่างเงี้ยเออ เศร้าชิบหาย
นายครับ
ครับ <laughs> ยังสควอตอยู่แต่อาจจะไม่ถึงเป้าแต่เกือบเกือบถึง
สควอตถึงไหนแล้ว วันก่อนมึงยังบอกว่ามึงสควอตอยู่เลยมาวันนี้มึงขำแล้วกูเริ่มใจแป้วแล้ว ยังสควอตอยู่
เกือบเกือบถึงไง
เท่าไหร่เกือบเกือบถึงนี่คือเท่าไหร่
ก็แบบพยายามให้ได้วันละแบบสี่สิบอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยมันหายไปเยอะเลยนะ ขึ้น
แต่ว่าเดือนหน้าไนกำลังวางแผนว่าจะไปแบบไปพิลาทิส
เดือนหน้าก็สายเสร็จแล้วไม่ไปพรุ่งนี้
ไม่มีตังค์
อ๋อโอเคทำไมถึงต้องเป็นพิลาทิสอ่ะ
คืออยากลองมานานแล้วเห็นมันมันดูน่าสนุกอะสำหรับไนท์นะ
มันดูน่าสนุกเหรอ
ไม่สำหรับไนท์ไงคือไม่เคยลองแล้วคือแบบเห็นอันนี้เราเฮ้ยอยากลองเป็นกีฬาที่รู้สึกว่าแบบอยากเล่น
เป็นกีฬาเหรอ
ไม่ใช่เป็นกีฬาเป็นแบบการออกกำลังกายที่รู้ รู้สึกว่าอยากเล่นอย่างแบบในไปในไปยิมอย่างเงี้ยเวลาเห็นคนเล่นเครื่องอะไรเงี้ยมันไม่มันไม่มีความรู้สึกว่าอยากเล่นอะแบบลู่ว่องลู่วิ่งอะไรในเห็นแล้วก็แบบเออมันน่าเบื่อแต่พิลาทิสมันดูแบบไม่เบื่อเออ
มันน่าเบื่อเหรอ
มันน่าเบื่อสำหรับไนท์
มึงยังไม่ได้ขึ้นไปเลยด้วยซ้ำมึงบอกว่ามันน่าเบื่อแล้วนาย
ในเคยวิ่งลู่วิ่งอยู่แล้วได้เคยปั่นจักรยานด้วยแล้วมันเบื่ออะพี่ก็คือในอยากอยู่ในช่วงลองไปเรื่อยๆเพื่อจะหาสิ่งที่รู้สึกว่าแบบไม่เบื่อ
เออ พี่จอร์จจะบอกพี่นายว่ามันไม่เหมือนกันนะมันคนละหน้าที่กันนะเว้ย
ใช่ใช่
ขึ้นลู่กับพิลาทิสเนี่ย
ขอเริ่มพิลาทิสก่อนแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปอย่างอื่นต่อไง
โอเคโอเค
เพราะว่าพิลาทิสมันได้เรื่องยืดแบบออฟฟิศซินโดรมอะด้วยไงก็เลยอยากลอง
ออฟฟิศซินโดรมเนี่ยนะนายมันอยู่ใน part ของการ stretching คือคนเราเนี่ยนะมันมีอาหาร weight training weight training หรือว่าก็คือ tension การที่เรามีและ tension ต้านแล้วเราต้านมันเพื่อสร้างเสริมกล้ามเนื้อของเราอันนี้ part ที่สองนะ part ที่สามก็คือกล้ามเนื้อหัวใจอกหักมาจะได้แข็งแรงก็คือ cardio คือหัวใจและปอดและ part ที่สี่คือ stretching office syndrome stretching
อ่างั้นแสดงว่านายก็ต้องเพิ่มอย่างอื่นเพิ่มกล้ามเนื้อหัวใจและเพิ่มกล้ามเนื้อ
ทีละอย่าง
เฮ้ยเราทำพร้อมกันได้
ขอเริ่มทีละอย่างได้ไหมไม่มีตังค์
มันไม่เกี่ยวกับตังค์ stretching ที่บ้านก็ได้นาย
เกี่ยวเราไม่มี passion ถ้าเราไม่ใช้ตังค์
มึงก็ไปใช้ตังค์อย่างอื่นแล้วมึงก็กลับมา stretching ที่บ้านสิ
แล้วต้องใช้ตังค์จ้างเพื่อนมาเล่นเป็นเพื่อน
มึงใช้ตังค์จ้างเพื่อนมาเล่นเป็นเพื่อนนาย
จ้างครูมาสอนไงมาเล่นเป็นเพื่อน
มึงไปโชว์ดีซีกูก็ได้
ได้นะเอาไหมพี่จอไปกี่โมงเดี๋ยวได้ไปด้วย
กูก็ไปกูไปเที่ยงเที่ยงครึ่งบ่าย
เฮ้ยไปด้วย
มึงบอกมันน่าเบื่อไม่ใช่เหรอ
ไม่น่าเบื่อ คือลองแล้วมันเบื่อปั่นจักรยานอะลองแล้วอะ
มันไม่เห็นเบื่อเลยนาย
ไม่เบื่อ
มันไม่เบื่อเลย
พี่ไม่ได้บอกอย่างนั้นน่ะ
มันมีมันมีความสุขตลอดเลยได้กูมีความสุขทุกครั้ง
นั่นแหละเอาเป็นอย่างนั้นแหละเลยพยายามหาอะไรที่แบบทำได้ไปได้นานๆข้ออ้างแล้วมันเหนื่อย อ่ะ
คือตอนนี้แม้กระทั่งการหาข้ออ้างมึงก็เหนื่อยแล้ว โอ้โห
ข้ออ้างแล้วมันเหนื่อย
ไอ้เชี่ยมึงมิติไหนแล้ววะเนี่ยนี่กูไม่ได้มานั่งจี้น้องนะ
ได้
เออกูแค่มาอัปเดต
ได้
เฮ้ยนี่นี่คนนี้ดีกว่าคนนี้ดีกว่าคนนี้เขาวิ่งที่ออฟฟิศแล้วนะครับ
เอ้ยเมื่อเช้าแม่งวิ่งอยู่กูตกใจเปิดมาไม่เป็นมึงไอ้เหี้ยกูได้ยินเสียงวิ่ง
แม่งโคตรงงเลยจู่ๆแม่งขยับขึ้นเองงืดโอ้ยทำอะไรทางเสียปะวะเนี่ย
วิ่งชัน
วิ่งชันเอองงแล้วตอนพอวิ่งเสร็จปุ๊บแม่งไหลลงปุ๊บเรานึกว่าเราหน้ามืดเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
ใช่ใช่
นึกว่าหน้ามืด
แม่งเป็นทุกคนมึงครั้งแรกที่กูเดินชันอ่ะแล้วกูลงมากูอยู่ท่านี้ ไอ้เหี้ยเกิดอะไรขึ้นบนโลกวะ เป็นไงออกกำลังกายที่ออฟฟิศแม่งจะฟินอีกแบบหนึ่งนะเว้ย
ก็ผมเพิ่งเคยวิ่งเป็นลู่วิ่งเนี่ยครั้งนี้ครั้งแรกเลยก็รู้สึกว่าแบบมันต่างกับปกติอะ
อืม คือทุกครั้งอะแบกลู่แล้วก็วิ่งใช่ไหม
โอ้โหลงพักมันอ่ะ
ลองดูนะมันต่างกับวิ่งปกติตรงที่ว่าอันนี้มันจะกำหนดความชันความเร็วให้เราถ้าเราวิ่งปกติเราจะขี้เกียจไงอันนี้คือพอมันกำหนดว่าวิ่งหก หกกิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงเงี้ยเราก็จะแบบมีวินัยในการเร็วมากขึ้น
ใครกินฟาสต์ฟู้ดวะ กูได้กินเลยอ่ะกูได้กินของทอดเลยอ่ะโอ้โหแจ่มแท้
นี่
แจ่มจริงๆ
นี่วันนี้มาพร้อมกับเขาเรียกรสชาติใหม่ของของน้ำดื่มโคลา
เฮ้ย โคล่ามัชเมลโล่อ่ะ
อืมมันเช้าอีบอกกูกูนึกว่าอ๋อเป็นแบบความนุ่มละมุนของมันเมโล่มีปนอยู่ในโค้ก
ไม่มันมีแตงโมไหมอ่ะมันมีอะไร
ก็ใช่อะดิกูไม่รู้แต่มันถามกูกูบอกเอามาเลยไหนมาลองดิว่ามันจะมันเมโล่ไง
เออแต่กูอยากลองกูขอซิมเบิงสักคำหนึ่งได้บอ
เอาเลยดิ สรุปมันคือสตรอเบอรี่ผสมแตงโม
เออเออเออ
จะวิ่งที่บริษัทก็ได้
อืม เมื่อกี้ได้ยินว่าอะไรนะ
อะไรยังได้ยินอีกเหรอเดี๋ยววิ่งรู้วิ่งข้างล่างไง
ที่ที่กูถามปอนเมื่อกี้มันคือความรู้สึกการได้ cardio ที่ออฟฟิศอะมันดูเป็นแบบมันฟินกว่า cardio ที่ฟิตเนสนิดนึงตรงที่เราจะรู้สึกว่าเรารวบแล้ว
อ่าอ่า
มันปังดีเราจะรู้สึกฟินกับตัวเองที่บริหารจัดการเวลาอันนี้อันนี้คือความดีของการ cardio ที่ออฟฟิศ
อ๋อ
เนี่ยจริงๆอ่ะมึงแค่มาก่อนเวลาครึ่งชั่วโมง
พี่จอติดแอร์ห้องข้างหลังให้หน่อยดิ มันร้อนอ่ะ
มึงเตรียมชุดอาบน้ำมาดีกว่า
ใช่
มันร้อนอ่ะ
เนี่ยมึงเห็นไหม
อย่ามึงไม่ต้องวิ่งหรอกไอ้สัตว์ไปนั่งตากแอร์ไป
มึงเห็นไหมนี่ นี่
มันร้อนอ่ะ
cardio มันต้องร้อน
เออ
นี่
เออ
เมื่อวันก่อนวิ่งตอนบ่าย
ไปไหม
เป็นยังไง
ที่ไหนเป็นลม
จะเป็นลม ก็บอกแล้ว
เป็นลม
ออกกำลังกายอย่าเลือกเยอะ
ใช่เฮ้ยพูดดีว่ะ
จะ ใจมันจะออกมันต้องออก
เฮ้ยมึงพูดดี เฮ้ยครูอิสระพูดแบบ quote of the day
แค่มึงเริ่มวิ่งอ่ะมึงชัยโยได้เลย
ใช่แค่มึงก้าวแรกอ่ะ
ใช่
มึงก็เปลี่ยนแล้วเว้ยนาย
ใช่ก้าวต่อไป
โอ้โหก้าวต่อไปเป็นลม
ล้ม
ร้อน
มึงไม่ต้องรอฉลองตอนวิ่งเสร็จมึงฉลองตอนที่มึงขึ้นไปอย่างนี้เลย
ใช่ มึงขึ้นไปปุ๊บแล้วมึงชูมือเลย
กูไอ้นี่แล้วใช่
ก้าวแรกนั้นสำคัญ
ค่อยๆลง
ใช่
ก้าวสองนั้นสิบแปดนี่
อะ อะไรนะ
ถึงก็เงียบกันเลยผมก็พยายามหาอะไรตลกตลกพูดไปอย่างนั้นแหละครับโทษผมก็ไม่ ได้ออกกำลังกายอะไรเขาอยู่แล้ว นั่งแดกของฟาสต์ฟู้ดอยู่
เจงบล็อกเดี๋ยวบล็อกบล็อก
ฮะ
บล็อกแบบบล็อก
นี่กูสั่งข้าวมาวันนี้กูสั่งสี่กล่องแล้ว
โอ้ยกูนึกว่านี่กูสั่งชุดกล้ามที่คนเขาใส่กันทั้งเมืองมา
นี่นี่กูสั่งข้าวสี่กล่องนี่น้องที่ตกใจเลยว่าเฮ้ยทำไมสั่งเยอะจัง
กิน เฮียมันกินอาทิตย์หนึ่งมึง
อืม
ไม่ใช่หรอกมันสั่งสี่มันผิดสามแล้วมันก็ไม่กินสามไงมันก็กินอันเดียวที่มันถูก
เฮ้ยวันนี้กูให้ recheck เลยทำกูสั่งให้มันดูเลยนี่มึงดูนะไม่เอาผักไม่เอาผักกูกรอบหมดเลยนะเดี๋ยวมารอดูกันมันก็นั่งลุ้นพอมาเอาโชคดีไม่มีผัก
อ๋อถูกต้อง
กูรู้เลยถ้ามันเสือกมาผิดกูโดนมันล้อยาวแน่
อันเนี้ยคือเหมือนความรู้สึกเหมือนเราเห็นเพื่อนถูกหวยเลยเว้ยถ้าเพื่อนสั่งแล้วมันได้ถูกหมดอ่ะหนึ่งในร้อยนะวันเนี้ย
ได้ได้ตามได้ตาม
เหี้ยตามหลังต้องถูกสิวะ
เนี่ยนายมันสุดยอดเลยนะเว้ยการ cardio เสร็จแล้วได้อาบน้ำสดชื่น
จะสดชื่นกว่าถ้ามีอันนี้ครับ
เฮ้ย อย่าบอกนะ
น้ำหอม
อะไรวะน่ะ
น้ำหอมของแฟนไอ้ป๊อปไอ้ป๊อปนี่ทูวันสี่แปดไม่รู้ว่าใครจำได้ไหม
อ๋อใช่ ใช่ชัยพัฒน์ผู้ทองนะชื่อจริงและนามสกุลจริงของเขา
ใช่ เคยลงคลิปเราหลายครั้งแล้ว
ใช่กูเคยตกมาอยู่ห้องเดียวกับมันที่กลุ่มเรามีแค่กูกับมันไอ้เหี้ยป๊อปแบบบ้านอยู่อ่อนนุชสี่สิบหกตอนที่กูย้ายมาบ้านเนี้ยกูซื้อจักรยาน
อืม
แล้วกูเฮอกูจะไปเอาชีตอังกฤษแต่กูจำไม่ได้สมัยนั้นมันไม่มีมือถือนะกูปั่นไปอ่อนนุชหกสิบสี่แล้วแม่งเลยศรีนครินทร์ไปอีกนี่แหละคือไอ้ป๊อป
ปั่นไปบ้านมัน ใช่ ลองดมดูน้ำหอมชื่อ
อ๋อ
Phenomenal Botanica
เชโดฟีโนระดับ phenomenal
Phenomenal Botanica ไหนลอง
Oak Moss and Sandalwood โอ้ freesia bergamot นี่
ใส่เบอร์กามอตด้วยเหรอ
ฉีดเออฉีดแล้วผมไม่ร่วงนะ
ไม่ใช่เบอร์กามอตคือชื่อผลไม้ไม่ใช่ชื่อชื่อ
ชื่อชื่อดอกไม้จริงๆมันเป็นกลิ่นที่มัน
เออ
common มากแต่คนไทยไปติดว่าเบอร์กามอตอะเท่ากับเอ่อการผมร่วง
ก็มันเป็นชื่อแบรนด์นะเขาไปตั้งเป็นชื่อแบรนด์
ใช่ ใช่แต่ในศาสตร์ของการทำกลิ่นเนี่ยนะครับเบอร์กามอตนี่คือของที่แบบฮิตอะเพราะกลิ่นมันสดชื่น
นี่โอ้โหดูคุณแกะแค่ฟึบฟึบก็จบแล้วอ่ะ
อ้าวคุณแกะยังไง เก่งอิสระมันฉลาด
นี่
โอเคโอเค
นี่อย่าบอกนะสีชานั่นไงโอ้ไม่ชาว่ะเออ
นี่ไง เฮ้ยสีนี้น่ารัก สีนี้น่ารัก
ดมดีกว่าสีมันเป็นยังไงวะ
โอเค
อันนี้อย่างของกูมันสีอะไรเนี่ย lily jasmine magnolia แล้วก็ sandalwood เป็นไงวะจอน
มันจะเป็นลิลลี่แล้วก็มีความ sandalwood แล้วก็มีแมกโนเลียนตบมาด้วยโน้ตนิดนึงแล้วก็ปิดท้ายด้วยเอ่อ jasmine นิดนึงเป็นกลิ่นมะลิ
กูรู้สึกคำถามกับคำตอบเหมือนกัน
เอาเราเราฉีดใส่ในนี้แล้วดมอ่ะ
เราก็ฉีดใส่ตัวสิเพื่อน
อืมเฮ้ยอันนี้กลิ่นสดชื่นมากเลย
ปกติอะกูจะฉีดใส่ฝาเว้ยกูจะได้จำได้กูน้ำหอมเยอะกูก็ฉีดใส่ฝาไว้เพราะว่าเผื่อกูลืมกูก็เปิดมาแล้วกูดมฝาเอามันอยู่ด้วยกันแน่นอนไง
อืม อ๋อ เออ
อย่างเงี้ยกูอากูฉีดใส่โบก็ได้
เฮ้ยอันนี้กลิ่นโคตรผู้ชายเลยว่ะ
อ่า
มึงลองดมดิ
เดี๋ยวเขาไม่เชื่อว่ากูดมจริง
โอ้นี่นวลนวลแต่แบบว่ามีสไปซ์นิดนึงซึ่งกำลังดี
เหรอ
ไม่หวานเกินไป
อ๋อใบสีโลแน่นอน
ทุย เชี่ยสไปซ์ที่แปลว่าหนาม
ชูก้าฟรี อ๋อ
กูจะชอบมองน้ำหอมอ่ะเป็นทรงสามมิติเว้ยเหมือนเรามีเอ่อลูกบอล
เออบอก
เออเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยคือกลมมากเนี่ยอันเนี้ยเออบางครั้งบางทีมันมีสไปซ์พิเศษที่มันแหลมขึ้นมาจะเหมือนเล่นเส้นผมนี่
อ่า
มันแหลมขึ้นมาจริงมันมีแหลมแหลม
แล้วมันแล้วขึ้นมา
เออมันจะทำให้เวลาลูบไปมันไม่เนียนเกินไปมันมีสัมผัสให้มันเออเออว่ะมันดูดจมูกเรานิดนึงเนี้ย
อ่า
คือ feeling มันเหมือน
คือกลิ่นนี้ หัวกู
เฮ้ยกลมด้วยแล้วก็แหลมด้วย
ใช่
ลองดม
เอ้ยแต่กูเนี่ยกูได้กลิ่นเนี่ยหอมนะชอบนะ
ลองดมเหมือนไหมเหมือนหัวกูไหม ไม่ใช่ดมหัวกูแต่หมายถึงว่านึกจินตนาการรูปทรง
ไม่ไม่ไม่แต่แต่แต่ถ้าเป็นอันสีส้มอ่ะกูจะรู้สึกว่ามันคือทรงคล้ายๆทุเรียนคือมีหนามขึ้นมานิดนึงแต่ยังเป็นทรงกลมมันไม่ได้แบบเรียบเนียนเตียนขนาดนี้หรอก
สีส้มไง อืม
มันจะมีความความความแหลมของมันอยู่มันจะทำให้อูมามิ โอ้
กลิ่นผู้ชายเลยปะ
อันนี้แบบมีความ aqua นิดๆผู้ชายเนี่ยมันจะติดความ
ใช่ใช่
aqua เพราะว่ามันต้องการความสดชื่นผู้ชายมันจะแพ้กลิ่นความสดชื่นอ่ะมันจะใช้ง่ายเพราะผู้ชายจะค่อนข้างเอียนหรือว่าเลี่ยนกับกลิ่นดอกไม้มากๆหรือว่ากลิ่นผลไม้มากๆมันจะทำให้เขาไม่ไม่ไม่รู้สึกอกผายไหล่ผึ่ง
ชื่น อืม หรือหวานเข้มๆใช่ป่ะ อ่า
เออแต่ว่ากลิ่นหนังกลิ่นเนี่ยเบอร์กามอตอย่างเงี้ยมันทำให้เขา fresh แล้วเขาจะอกผายไหล่ผึ่ง
อ่าสดชื่น
ไหนๆพูดเรื่องน้ำหอมแล้วกูจะบอกทุกคนเลยนะ first priority นะฉีดใส่เสื้อเถอะเพราะกูจะมักเห็นบ่อยมากคือคือการฉีดชิดชิด
อืม
สีเสื้อหน่อย
ถ้าน้ำหอมดีเสื้อมันไม่เหลืองแล้วเสื้อมันคงทนมากกว่าที่จะฉีดใส่ผิวแล้ว second priority อ่ะถ้าเราอยากจะ blend in กับกลิ่นของตัวเราอ่ะเราค่อย second ที่ skin เราได้
อ๋อ
หรือว่าหลังหูแต่หลักๆแล้วเนี่ยมันคือตรงนี้กับตรงนี้แล้วก็เสื้อหลังท้ายทอย
อืม
สามจุดเนี้ยคือจุดที่ดีมากๆแล้วกลิ่นมันจะไม่เปลี่ยนเว้ยมันจะไม่ชิฟระหว่างวัน
นี่ครับเขาบอกว่ากลิ่นติดทนนาน หกถึงแปด ชั่วโมงนะฮะแล้วก็มีสองขนาดคือ 30mL กับ
อืม
ห้าสิบมิลลิลิตร อันนี้ขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร
อืม
อือหือ
อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ
อือหือ
ส่วน 30mL เนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบต่างกันร้อยเดียวซื้อ
อือหือ
ห้าสิบ ไปเลยดีกว่านั่นแหละ
ต่างกันร้อยเดียวเองได้มากขึ้นเกือบเท่าตัว
ใช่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 
อันนี้
จริงๆเขาบอกว่าเขาทำเป็นยูนิเซ็กนะ
เอออันนี้ผู้ชายใช้ได้กลิ่นมันไม่ได้หวานจ๋าขนาดนั้นมันไม่ได้ผู้หญิงจ๋านะ
ใช่ใช่ใช่ มันมีสไปซ์อะไรที่บอกอ่ะ
ใช่ใช่ใช่มันจะออกแนวผู้ชายน่ารักแต่ถ้าวันนี้เราอยากจะใส่
อืม
เกรี้ยวกราดสักนิดนึง
สูทหน่อย ดุดันนิดนึง
อ่ะแข็งกร้าวขึ้นมา
ออกล่าเหยื่อนิดหน่อย สีน้ำเงิน
<laughs>
อืม
จริงๆเขามีกลิ่นอื่นอีกเยอะเลยนะลองเข้าไปสอบถามได้
ได้
คือเรื่องพวกนี้ควรปรึกษาก่อนนะคือคนที่แม่นแล้วอ่ะมันนึกภาพออกแล้วอ่านโพยเนี่ยกูพอจินตนาการออกนะเพราะว่าเราผ่านมาเยอะถ้าเกิดมือใหม่อย่างเงี้ยควรที่จะปรึกษาก่อนผมเป็นคนมีบุคลิกภาพประมาณนี้ผมแต่งตัวสไตล์นี้
กลิ่นออกแล้ว อืม อืม
แล้วไลฟ์สไตล์ผมไปเจอคนประมาณนี้ประมาณนี้ให้ร้านอ่ะเขาช่วยเลือกให้มันจะ match กันง่ายกว่าแล้วอันนี้ก็ถือว่าถือเป็นตัว starter แล้วหลังจากนั้นถ้าอยากจะเปลี่ยนอารมณ์บ้างหรืออะไรอันนี้ก็แล้วแต่ค่อยๆศึกษาไป
ไปสั่งกันได้นะครับใน ไอ จี Facebook
แล้วอย่าลืมถ้าสนใจเข้าไปบอกเขาด้วยว่ามาจากรับทราบได้ส่วนลดนุ่น
จริงเหรอคือถ้าเกิดเข้าไปในแฟนเพจจะสั่งแล้วบอกว่าเฮ้ยพี่ผมมาจากรับทราบผมเป็นเพื่อนป๊อป
อ่านอ่าน อ่ะ อ่ะก็ได้เอ้ย
บอกเลยผมเป็นเพื่อนป๊อป
โอ้
ได้ลดราคา
เอาไปอันนั้นไม่แน่ใจ
อาจจะอาจจะถูกขึ้นราคา
เออ
ก็บอกเป็นเพื่อนป๊อป
แต่ถ้าเกิดบอกว่ามาจากรับทราบก็คือ
ในรถแน่นอนสิทธิพิเศษเฉพาะแบบแฟนคลับรับทราบจัดส่งฟรีแล้วก็ 30mL สามขวดหรือ เก้าร้อยเก้าสิบ
อ๋อ
อ่าเป็นสิทธิพิเศษ
ของแบบนี้ต้องลองครับ
ใช่แบบไม่แน่ใจอ่าสั่งมาสามเลยลองดู
ใช่ตัวพี่จอร์จเองก็ต้องลองเหมือนกันของพวกนี้มันต้องดู
มันก็ต้องลองใช้ก่อนทั้งวันอ่ะเออ
ลองลาสเออใช่มันต้องดูแบบ
ใช่อ่ะสนใจก็ไปได้เฮ้ยพี่จอร์จไหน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 นะมีเรื่องชวนคุยเห็นคอมเมนต์เขาบางคนเขาซีเรียสกับคำว่าเซ็ตหยอ
อ๋อ
เราอะรู้เรารู้ที่มาที่ตะยมทูตเขาออกมาพูดเราเรารู้ว่าที่มามันคือภาษาเหมือนภาษาลูแต่ทีนี้มันเป็นภาษาคุกเขาก็จะใช้สระอแทนหยอขออะไรประมาณนั้นอะจริงๆเซ็ตหยอก็แปลว่านั่นแหละเราเรามองว่าเป็นภาษาเราก็เลยเล่นไปเนาะแต่อย่างนี้เห็นหลายคนเขาซีเรียสมันอาจจะเป็นคำไม่สุภาพไงเหมือนเราพูดคำหยาบเออแล้วพ่อแม่ดูอยู่หรือหรือใครดูเออเขาอาจจะแสลงเนาะ
ใช่ ใช่ อือฮึ เข้าใจเข้าใจ คือภาษาหรือว่าบริบทต่างๆพวกนี้แต่ละคนมันมองคนคนละมุม
ใช่มองคนละมุม
ตอนนี้เรารับรู้แล้วว่าโอเคมีใช่
เรารับรู้อ่ะมีคนที่มีคนที่แบบ เออมันแสลงหู
ใช่ซึ่งถามว่าเราจำเป็นที่จะต้องเล่นทางนี้ไหมจริงๆก็ไม่ได้จำเป็น
ก็ไม่ได้จำเป็น
เราก็ไม่ได้ติดปากอะไรขนาดนั้นเพียงแต่ว่าบางครั้งบางทีเราถ่ายอะไรเออเราไม่ได้ซีเรียสอะแล้วคำมันไปทางนั้นพอดีแล้วเราก็โอเคเรามองว่ามันเป็น
ใช่ อ่ะ อ่า
language หรือว่าเป็นมีมที่มันเกิดขึ้นอยู่ในสังคมนะตอนนี้อยู่ตัวตัวเราเองมันก็หลุดไป
อ่า เออใช่ใช่ แต่ก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าคุณไม่ขำด้วยเราก็ไม่เล่นเราก็ไม่อยากจะเล่นอะไรที่คนไม่ขำ
ใช่ ใช่
เนาะ
ใช่
แล้วก็ไม่ไม่มีปัญหาครับแต่จริงๆอ่ะเรื่องเหตุผลเรารู้แค่การเลือกวิธีใช้มันมองคนละมุม
อืม
สุดท้ายแล้วอ่ะ feedback ของทุกคนสำคัญ
อืม
ว่าเฮ้ยถ้าเกิดมีคนซีเรียสหรือมีคนที่รู้สึกจริงๆเฮ้ยอันเนี้ยเราก็รับฟังแล้วเราก็แค่ไม่เล่นแค่นั้นเองใช่ใช่คือบอกกันได้ว่าเฮ้ยมันชอบไม่ชอบ
อืม อืม ใช่ใช่
work ไม่ work เนาะ
ใช่
อ่ะแค่นั้นแหละที่มาบอกกลัวเข้าใจผิดคิดว่าเราไม่รู้ที่มา
อืม
รู้พยายามนั่งแกะวิธีพูดเลยรู้ไง
รู้รู้ ใช่จำได้เลยว่าตอนนั้นน่ะอยู่ในรถต้นกล้ากลับมาจาก ซี ดี ซี เป็นวันที่กูกินสเต็กแล้วกูกลับอัพไอจีที่มึงจะแย่งกูกินแล้วฝนตกแล้วเราก็จะกำลังกลับมาคืนพุธกูจำแม่นเลยเนี่ย
เออ โอ้โห โอ้โหดูมึงมันจำแม่น
มึงกำลังพยายามแกะอยู่ในรถวันนั้นน่ะเป็นวันแรกที่เขาเล่นกันน่ะ
ใช่ใช่กูพยายาม กูพยายามแกะอยู่ว่าอ่ะสรุปโครงสร้างภาษามันคืออะไรกูจำไม่ได้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะมันมีชื่อของมันอะ
อ่ะแต่
ที่คล้ายๆกับภาษาลูอะไรเงี้ยเออแต่แต่เราแกะโครงสร้างวิธีใช้แล้วก็เข้าใจเข้าใจมันก็เหมือนภาษาลูอ่ะ
ใช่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  อืม อืม
เออเอาจริงๆอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้มาบอกให้ฟัง
yes
เดี๋ยวจะปั๊บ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 
แทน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 
แดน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 
แทนแทนแทน แทนแทนแทน
วันนี้วันอะไรครับวันนี้วันอะไรครับ
วันนี้วันศุกร์ครับผม
วันนี้วันศุกร์ครับผมพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์ทำอะไรครับ
อยู่บ้านครับผม
เสาร์อาทิตย์อยู่บ้านใช่ไหมครับไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่แล้ว
ไม่อยู่แล้วครับ
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้ววางทิ้งไว้ใจอยากจะกลับบ้านอย่างเดียว
ไม่ใช่แล้วฟังดีไว้เลย แต่หิวข้าวเขาบอกหิวข้าว
ข้าวคนหิวนะ
มันหิวเป็นอย่างนี้แหละ
คนหิวนะเป็นอย่างนี้แล้วเดี๋ยวก็แบบเฮ้ยอิดเอาไปให้หน่อย เอาไปเลยเดี๋ยวเอาไปให้ต้นกล้าดี ให้น้องชายเอ้าทำไมอ่ะ
ไม่เอา ไม่เอาขี้เกียจวน
ทำไมไม่เอาไปให้อ่ะทำไมต้นกล้าเป็นคนอย่างเงี้ย
นั่นก็ขับรถไงมันวนมันยูเทิร์นยากมอไซค์มันเร็วกว่าไงพุทพุทพุท
นี่ฝนตกนี่
โอ้ย
เฮ้ยนี่เป็นข้ออ้างที่ดีให้พี่จิ๋วมา
อ๋อ
ให้พี่จิ๋วมาเยี่ยมเชื่องช้า
ชักช้า
ชักช้ามา
เชื่องช้า
อันนี้พี่ควยมาครับ
สวัสดีครับ ตกลงชักช้ามันชักช้าเหมือนชื่อไหม
ไม่ชักช้านะโซนมาก
หน้าหน้ามันในนี่
ใช่แต่หน้าหน้ามันเออ
ไปกลับบ้านดีกว่า
บ้านเนี่ย
ไป let's go
ว่าไงจ๊ะ
อิสระ อิสระออกมายัง
ออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว
ลืมอะไรไว้หรือเปล่า
ใช่กูลืมกล้องอ่ะ
กำลังขับออกไปให้
เฮ้ยใช่เหรอ
เออ
หรือพี่จิ๋วจะมาเยี่ยมชักช้า
โอ้งั้นวานหน่อยก็กล้า
โอเค ดูทรงแล้วไม่อนุมัติ
เปิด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  เปิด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 
เฮ้ยขอบคุณมากอิสระ
เฮ้ยพี่จอร์ดนี่นะ
ขอบคุณมากไม่โทษใครเลยนอกจากตัวเอง
โอ้ยโอ้ยเข้ามาแล้วทุกคน
แค่นั้นแหละ
แค่นั้นแหละ กลับบ้านหิวข้าว
อ่ะต่อกันที่พี่จอร์ดครับโจทย์วรคสครับผม ลิลิสซึ่งแน่นอนเลยแน่นอนมากๆครับคนอย่างกูที่ได้โจทย์ว่าลิลิสใช่แล้วครับกูวาดลิลิสจาก อี วาย เกเลียนครับเอายังไม่ต้องถึงขั้นแบบวาดเสร็จอะเอาแค่แบบระหว่างที่วาดอะสิ่งที่ดีใจมากเลยคืออิสระนั่งอยู่ข้างๆแล้วก็หันมาถามว่าลิลิสเหรอกูแบบเชื่อมันโคตรฟินเลยว่ะใช่เลยเพื่อนมันใช่เลยแล้วพอวาดออกมาเชื่อทำไมรูปนี้มันสวยจังวะหรือว่ามันสวยเพราะมันเป็นอีวาวะเอกบอกว่าใช่มันสวยเพราะมันเป็นอีวาแต่อย่างน้อยที่สุดก็แปลว่ากูวาดความเป็นอีวาออกมาพอได้มันก็เลยดูสวยไงเพราะมันมันมีความเป็น อีวานั่นแหละครับจบครับจบเรื่องเล่าครับ
พี่จอสร้อยสวยจังเลยค่ะ
เฮ้ย โอ้โห ดู เออเฟล็กซ์จะด้วย
กำลังจะใส่อีกอันหนึ่งเห็นไหม
นี่ไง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 กระดูกกระดูก
ใช่ นี่วิชโบแล้วก็นี่ดูชื่อน่ารักไหมเป็นชื่อที่ตัดสระออก
งานละเอียดมาก
เนี่ยเห็นเห็นหินเล็กๆอะ
เนี่ยมันจะมีพวกหินพวกอะไรโอ้โหเฮ้ย
เฮ้ยเป็นหินที่เป็นสำหรับราศีพี่จอร์ดมาอยู่ในสร้อยพี่จิ๋ว
อืม
คอนเซปต์ปะล่ะ
ถ้าใครจำกันได้นะครับย้อนไปวันที่เราช้อปปิ้งกันครับวันนี้มันมาแล้วครับก็คือ
ปาจรี
ปาจารีแล้วก็สร้อยของพี่จิ๋วเมื่อกี้นะครับก็คือ Moon Tree
เป็นแบรนด์พี่น้องกัน
ใช่ครับคือพี่เขาสองคนเป็นพี่น้องกันทำ accessory ทั้งคู่มีกลิ่นอายคล้ายคลึงกันเออแล้วจะมีวายที่ต่างกันนิดนึงนี่พี่จ๋อมาแล้ว
ใช่นี่แล้วอันนี้ของเราสองสองอันก็ไม่เหมือนกันนะถ้าดูดีๆมุกอะ
อือหือเจอกันพรุ่งนี้ยินดีด้วยคุณได้วันเสาร์
คนละแบบกันเลย